สวัสดีทุกคน เฮ้ย เดี๋ยว สวัสดีทุกคนค่ะ โอ้ยน่าปวดลงใส่โทรศัพท์ เสียงอะไรเนี่ย โอ้ย คนไป สวัสดีทุกคนนะคะ เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ทุกคน โอ้โห ข้างบนน่ากลัวจังเลย โอ้ สวัสดีแม่ทองสุขสวัสดีทุกคนนะคะ เราไม่รู้มันมีกี่หลังนะคะ เฮ้ย ตัวต่าง เข้ามาแล้วนะคะทุกคนฝาก ดุนๆดันๆกดไลค์กดแชร์ ถ้าทาง YouTube นะคะกด Subscribe นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนมีอะไรก็กดหัวใจรัวๆมาเลยค่ะ ป่างั้น เฮ้ย ฝนตกทุกคน ไปไหนวะเนี่ย เดี๋ยวหาทางไปก่อน ไม่รู้มันยังมีบ้านอีกหรือเปล่านะคะทุกคนมันเห็นอยู่ด้านในเหมือนมีบ้านอีก ดุนดุนดันดันแชร์แชร์ไปทุกคนคะ อุ้ย อุ้ยอุ้ย อะไรวะ ไม่โทษ ตอนนี้ชาร์จแบตไปด้วยเลย โอ้โห อุ้ย ขอหัวใจ ทุกคนขอหัวใจขอหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ ขอหัวใจให้หน่อยได้ไหมคะ ต่อรอบสองค่ะทุกคนเรามาต่อรอบสองรอบแรกจบไปแล้วทุกคน มาต่อรอบสองชาร์จแบตกำลังชาร์จอยู่ เฮ้ย ทุกคน เดี๋ยว เฮ้ย โอ้ โอ้ ทุกคน เป็นไรวะ ทุกคน เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย เฮ้ย ไหน ใครคะ ใคร โอ๊ย เฮ้ย ใครอะ ใครนั่งอะคะคนจรไหมอะ ใครโอ้ เฮ้ยเฮ้ยทุกคน โอ้เฮ้ย โยโยเฮ้ย ออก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 ทุกคนออก ทุกคนออกมา เดี๋ยวทางไหนวะทางไหนต้องออกทางไหนต้องออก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  โอ๊ย เฮ้ยทางไหนวะ ทางไหนต้องออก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  ทางไหน ทางนี้ทางนี้ทางนี้ทางนู้นทางนี้ทางนั้น ทางไหนวะ ทางออกทางไหนทางออกทางไหนทางออกทางออกทางออกโอ้ย ใคร โอ้ย ทางออกทางออก ขนลุกขนลุก ทางไหนวะ ทางนี้ทางนี้ ออกทางนี้ เฮ้ยเดี๋ยว โอ้ย เดี๋ยว โอ้โห ทางไหนทางไหนทางไหนทางออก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 ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ ออกออกออก ออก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 ไม่อยู่ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็อยู่ไปไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว ไม่อยู่แล้วโอ๊ย โอ๊ยตลอด เดี๋ยว โอ๊ย ออกออกทุกคนออกออกโอ๊ยตุ๊ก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 แกตุ๊กแกเนี่ยมึงจะจ้องกระโดดใส่เลยเหรอตุ๊กแก วันหลังได้ไหมวันนี้ไม่ว่างทะเลาะด้วยโอ้โห3-4 ตัวเลยมารอหน้า ปะโถ ทุกคนตุ๊กแกมันต้องจะมากระโดดมาจะกระโดดใส่3-4 ตัว โอ๊ย เฮ้ย ออกออก โอ้แล้วจะมารอไอ้ทุกคนตุ๊กแกมันมารอ3-4 ตัวเลย โอ้ออกไม่ไหวแล้วออกนี่ โอ้โห เดี๋ยว น้อยอะไรก็ไม่รู้ ตาฝาดตาฝาดทุกคนมันตาฝาดเราตาฝาดทุกคนตาฝาด โอ้โห โอ้ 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 ออกออกอยู่ไม่ได้แล้ว อะไรวะ เฮ้ย ออกดีว่าอย่าไปยุ่งมันเลยอะไรก็ไม่รู้ โอ้มันมีอะไรอีกไหมเนี่ย โอ้ย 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 มือสั่น โอ้ย โอ้ย ออกก่อนนะคะทุกคน โอ้ โอ้โหจะต่อรอบสอง ตุ๊กแกก็เยอะทุกคนคะตุ๊กแกเยอะมาก เป็นไงวะเนี่ย ตุ๊กแกก็เยอะอะไรก็ไม่รู้ดำๆคนจรหรือเปล่าวะ เฮ้ย โอ้ มันมีบ้านอีกแล้วเนี่ย กี่อันเนี่ย ไปไปทุกคน โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้โหโอ้โหเขายืนเมียงไงนู่นทุกคน โอ้โห โอ้โห โอ้ย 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 เราไม่วิ่งทุกคนเราเดินเร็วทุกคนเราไม่ได้วิ่งนะทุกคนเราเดินเร็วแค่เดินเร็วเท่านั้นนะคะ ตุ๊กแกมันมาแล้วมันชวน ตุ๊กแกมันชวนเพื่อนชวนพี่ชวนน้องมันมาแล้วค่ะ มันจะมาลุมเรา โคตรตุ๊กแกอะ โอ้โห ยืนนู่นทุกคน โอ้โห โอ้ โหเนี่ย ทำแม่งงั้นเลย ทุกคนป่ามันปิดนะคะแต่ว่า ต้องอาศัยเนี่ยค่ะทางเดินที่พยายามมองพื้นปูนไว้นะคะเดินตามพื้นปูนอย่างเดียว โอ้ย โอ้เนี่ย เดินพื้นปูนไว้นะคะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เฮ้ยอะไรวะ เหมือนมีอะไรมีเหมือนมีบ้านอีกอะ เฮ้ย เดี๋ยว มันเหมือนมีบ้านอยู่ตามในป่าอีกอะค่ะเดี๋ยว โอ้โห ทุกคน เนี่ยมันเหมือนมีในป่ามีบ้านอีกอะ โอ้โห โอ้ยเดี๋ยวทุกคน เดี๋ยว นี่มันเหมือนถ้ามุดป่าไปอีกมันมีอะไรอีกอะคะที่เป็นสิ่งปลูกสร้างอะ เฮ้ย ทุกคน เหมือนอะไร ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย โอ้ทุกคนเมื่อตะกี้ถ้าใครดูนะคะซูมแบบซูมจนสุดโทรศัพท์แล้วนะคะ ซูมจนแบบ หมด limit โทรศัพท์แล้วนะคะ ถ้ามากกว่านี้ก็คือมันหมดแล้วหมดขีดของโทรศัพท์ในการซูมแล้วค่ะ โอ้ย เดี๋ยว เดี๋ยว เห็น เหมือนเห็นผู้หญิงเดินผ่านตรงนี้แวบๆอะค่ะเนี่ย โอ้ ทุกคนคะโทรศัพท์มี limit แค่ไหนอะคะ ซูมจนหมดแบบพี่เขาเรียกอะไรนะ ซูมจนหมด limit เลยเอาง่ายๆค่ะหมด max เลยอะค่ะ เนี่ย ซูมจนไม่รู้จะซูมยังไงซูมจนโทรศัพท์อะค่ะจนหมด ถ้า คือหมด limit แล้วค่ะถ้าเป็นรถก็คือเหยียบสุดแล้วค่ะ ที่เหลือคือต้องวิ่งไปถีบอย่างเดียวแล้วค่ะว่ามันคืออะไร เนี่ยอยากจะซูมอีกนิดนึงอ๋อไม่มีแล้วอ่ะ ไม่มีแล้วหายไปแล้ว เฮ้ยไป เฮ้ย เฮ้ยทุกคน ออกทุกคนออกเดี๋ยวขอตัวออกก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะไปเช็ค location อีกนะคะเรามีอีกหลาย location มากที่เราต้องมุดป่าเข้าเช็ควันนี้ไม่รู้นะคะถ้าน้ำขึ้นก็คงจะเข้าไม่ได้นะคะถ้าน้ำไม่ขึ้นเราจะลุยเข้าไปเช็คอีกเพราะเราเดินทางมาไกลเราต้องเอาให้หมดค่ะ เอาแบบไลฟ์แบบมาราธอนเลยฝนตก ถ้าไม่จับใช่เราก็จะลงไปเช็คนะคะทุกคน เฮ้ย ไม่เห็นนะ เฮ้ย หายไปอีกแล้วอ่ะ ทุกคน เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย ไหนวะ เดี๋ยว เฮ้ย แป๊บนึงนะทุกคน เห็นอะไรไวๆอะค่ะ โอ้ ซูมแล้วกล้องมันกลับอะ เฮ้ย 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 เห็นอะไรแถวๆนี้ทุกคน ไม่มีไม่หายไปแล้ว เฮ้ยตาไฟปะวะ เฮ้ย เนี่ยทุกคนคะซูมสุดแล้วเห็นไหมเห็นอะไรไหม เฮ้ย อะไรวะ ตาเราฝาดแน่เลยค่ะทุกคน เฮ้ย ไม่เห็นเหรอ เฮ้ยทุกคนมันเห็นเหมือนเงาดำเลย ทุกคนไม่เห็นเหรอคะ ไม่มีใครเห็นเลย เอาไม่เห็นจริงๆด้วย เฮ้ยทุกคน ไม่มีใครเห็นเลยเหรอ เฮ้ยทุกคนไม่มีใครเห็นเลยอะ ไม่มีเห็นอะไรไม่มีเหรอ เห็นอะไรมันเหมือนเป็นเงาดำนั่งตะคุ่มมันไม่มีใครเห็นเลย ทุกคนเนี่ยไม่มีใครเห็นเลยเหรอคะ โอ้ ย ซูมสุดแล้วค่ะโทรศัพท์ก็คือซูมหมดแม็กแล้วอะ ไม่มีใครเห็นเลยเห็นเหรอมีคนเห็นใช่ไหมคะ มีใครเห็นเหมือนกันไหม ไปไหนแล้วหายไปแล้วอะ วิ่งเข้าไปดูเลยไหมอะ หรือมันไม่มีอะค่ะตาเราฝาดแน่เลย โอ๊ย มันไม่มีทุกคน ตาฝาดค่ะ โอ๊ย แป๊บนึง ซูมไม่รู้ซูมยังไงแล้วค่ะ ซูมเต็ม limit ชีวิตเกินร้อย ซูมแบบทำคนเดียวอะค่ะ เปิดรับสปอนนะคะ ท่านใดสนใจนะคะ จะสนับสนุนเพจนะคะ ทักเข้ามาใน inbox เพจล่าพิสูจน์เซอร์เวย์ได้นะคะ ราคานะคะ คุยกันได้นะคะ เปิดรับผู้สนับสนุนใจดีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ เฮ้ย ไปทุกคน ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเช็คพิกัดอีก เราต้องไปเช็คพิกัดอีก 5-6 ที่เลยค่ะ ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ อย่าลืมนะคะ ช่วยกันสนับสนุนแค่เคาะหัวใจให้เราก็กลับขอบคุณทุกคนแล้วนะคะ กับคนที่ค้นหาสถานที่ร้าง location ร้างนะคะ ขอตัวเดินทางต่อก่อนนะคะ เด็กๆอยู่ในรถค่ะทุกคน ทุกคนเดินออกมาอยู่ในรถแล้ว เด็กๆอยู่ในรถทุกคน รถเราจอดอยู่นี่ถึงรถแล้วค่ะ เด็กๆอยู่ในรถไป ทุกคนคะเดี๋ยวตัวเดินทางกลับก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ